สวัสดีครับ อันนี้ซื้อเบ้าประตูของ City สองพันยี่สิบ มาติดเองนะครับ ก็คือจะได้มาสี่ชิ้นตามนี้เลยนะครับ ราคาน่าจะ สามร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ใน Shopee เอ้ยในของ Lazada นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างประมาณไหนนะครับ นี่เลยครับจะเป็นในส่วนของพลาสติกนะครับ นี่พลาสติกสวยงามมีโลโก้ของ City มาด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ดูแข็งแกร่งมากนะครับ เท่าที่ผมจับดู นี่นะครับ นี่เลยนะครับ แข็งแกร่งมากนะครับ แข็งแรงดีนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็คือเขาจะมีในส่วนของกาว สาม เอ็ม ลักษณะนี้มาให้นะครับ แต่ของผมผมใช้วิธีติดเพิ่มนะครับ เพื่อความแข็งแกร่งของรถของผมนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงนะครับว่า อันไหนจะเป็นประตูด้านไหนอะไรยังไง ตรงนี้เขาจะมีโค้ดบอกนะครับ เห็นไหมครับว่า ด้านไหนอะไรยังไง เห็นไหมฮะ นี่ P R เอ้ย อาร์ อาร์ แล้วก็ อาร์ เอช นะครับ ตัวนี้จะเป็นประตูหลัง สี่ คือฝั่งคนขับประตูหลังนะครับ ผมก็เลย นี่นะฮะ มีสัญลักษณ์ ผมก็เลยทำ ทำไว้ว่าเนี่ยคือฝั่งคนขับนะครับเนาะนะครับ อันนี้จะเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งรหัสตรงนี้ก็คือ เอฟ อาร์ แอล เอช นะครับ ตรงนี้จะเป็นหนึ่งฝั่งที่เป็นผู้โดยสารนะครับ นับนับหนึ่งก็จับผู้โดยสารนะครับเนาะนะครับ จะมีโค้ดบอกลักษณะนี้นะครับ เราจะได้รู้ว่าอันไหนอยู่ด้านไหนนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะครับฝั่งคนขับนะครับ ด้านหน้าฝั่งคนขับนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นนะครับ อาร์ แอล แอล เอช นะครับ ก็คือมีเลขบอกก็คือโค้ดที่เป็น เลขสามตัวนี้นะครับ เลขสามนี่จะอยู่ในส่วนของ ด้านหลังนะครับ ฝั่ง ด้านหลังที่เป็นฝั่งอ ของคนที่เป็นผู้โดยสารนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมสามารถนะครับเสริมความแข็งแกร่งอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ ก็คือเติมในส่วนของกาวให้มัน ชัดขึ้น เขาเรียกว่าอะไรนะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวสักครู่นะครับ จะลองไปติดให้ดูนะครับว่าอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับจะเป็น หมายเลขหนึ่งตามที่ผมมาร์กนะครับเราลองวางทาบ วางทาบดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งติดเนาะนะครับประมาณนี้นะครับก็ สวยงามนะครับ ได้ตามที่ต้องการเลยนะครับเนาะนะครับนี่นะครับประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็น อันที่สองนะครับ นี่ที่เป็นโค้ดนะครับสี่สองคือฝั่งคนขับนะครับนี่ <coughs> ฝั่งคนขับ ลองทาบดูได้เลยครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ <coughs> ตรงนี้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าฝั่งนี้นะครับ อันที่สามนะครับตามโค้ดนี้ก็คือจะเป็นฝั่ง ด้านหลังของผู้โดยสารนะครับนี่ นี่นะครับนี่ครับ ประมาณนี้ โค้ดตัวที่สี่นะครับโค้ดที่สี่ตัวนี้นะครับ จะเป็นฝั่งของนะครับด้านหลัง คนคนขับนะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะครับบริเวณที่เราจะมาติดนะครับ ตอนนี้มันในส่วนนี้ก็คือมันยัง สกปรกอยู่นะครับ เนี่ยเราต้องล้างทำความสะอาดนะครับ ในส่วนอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ใช้ทำความสะอาดมีอะไรบ้างนะครับนี่เลยครับ เอาไว้ล้างรถนะครับเนาะนะครับผ้าทำความสะอาดเช็ดแห้งเช็ดเปียกอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ความสะดวกผมเลือกใช้ตัวนี้นะครับเนาะนะครับนี่เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับแกะ นะครับเราแกะบางส่วนก่อนนะครับยังเพิ่งแกะหมดนะครับเนาะแล้วไปทาบนะครับ หลังจากที่แกะเรียบร้อยนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปติดกันนะครับนี่เลยนะครับ หลังจากติดเรียบร้อยนะครับนี่ลองมาดูแถวนี้นะครับ เราลองกด <coughs> กดให้แน่นนี่นะครับ กดให้แน่น เป็นที่เรียบร้อย นะครับ สวยงาม นี่ นะครับ <coughs> แล้วก็ ทำการติดตั้งทั้งสี่ประตูนะครับ ไล่กดนะครับ นี่นะครับ นี่ โอเค นี่นะครับ หลังจากติดตั้งเรียบร้อยอย่างสวยงาม นี่นะครับอีกคลิปนึงนะครับนี่นะครับ นี่เลยนะครับ <coughs> ราคาสองร้อยกว่าบาทจากจากลาซาด้า ครับนี่นะครับ โอเค ติดเอง